มีครั้งหนึ่งที่ผมนั้นจู่ๆก็อยากไปดูหนัง ด้วยความไม่รอช้าผมก็เลยกดเข้าไปที่แอปตั๋วหนังเพื่อที่จะจองตั๋วหนังสองเรื่องที่ผมนั้นจะเข้าไปดูก็คือเพื่อนไม่สนิทกับสัปเหร่อจากนั้นผมก็รีบตรงดิ่งไปที่โรบินสันแล้วไปนั่งดูในโรงหนังได้ตามเวลาฉายพอดี แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็คือ หลังจากที่ผมเข้าไปดูหนังเรื่องแรกจบ ผมก็ออกมาจากโรงหนังแล้วก็รอดูเรื่องต่อไปคือเรื่องสัปเหร่อผมนั่นไปเห็นพี่สาวคนนึงเขาเดินตรงมาที่ผมแล้วก็ถามว่าน้องมาคนเดียวเหรอ ตอนได้ยินคำถามก็ตกใจนิดหน่อย เพราะจู่ๆก็มีสาวเดินเข้ามาถามคำถามแนวนี้ ผมก็คิดในใจว่าเขาอาจจะมาจีบเราหรือเปล่าวะ แต่ไม่ใช่หนา เพราะพี่เขายื่นตั๋วหนังให้ผมแล้วก็บอกว่าเพื่อนของพี่เขาที่ชวนไปดูหนังกันอ่ะเขามาไม่ได้ เขาก็เลยเอาตั๋วหนังของเพื่อนพี่เขาเนี่ยมาให้ผมแทน และเป็นจังหวะเดียวกับที่ผมรู้สึก cringe แล้วก็อับอายกับตัวเองมากๆที่จู่ๆกูไปคิดแบบนั้นกับเขาแล้วเหมือนผมกำลังหลงตัวเองเลยอะแต่ยังไงผมก็ได้ item ตั๋วหนังฟรีมาหนึ่งใบโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ไปดูเลยสักบาท ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนจะคิดว่าผมโชคดีที่ได้ตั๋วหนังฟรีมาดูใช่ไหมล่ะครับ But it's not เพราะตั๋วที่พี่เขาให้มามันเป็นตั๋วหนังเรื่องเดียวกับที่ผมนั้นกำลังจะเข้าไปดู แถมเวลาฉายมันก็ตรงกันด้วยนะ แล้วที่ผมจองซื้อตั๋วหนังเรื่องนี้ไปแล้วด้วย มันก็เท่ากับว่าผมก็อดสิทธิ์ดูหนังซ้ำไปด้วยเหมือนกัน